สวัสดีค่ะที่เห็นอยู่นี่เป็นต้นกวักมรกตนะคะ ที่เราปลูกไว้ตอนนี้เนี่ยก็คือเขาแตกเป็นกอใหญ่เลย แล้วก็แตก ก้านขึ้นมาอีกนะคะ แบบนี้วันนี้เราก็เลยอยากจะ ตัดแต่งนะ เพื่อที่จะเอากิ่งเนี่ย ไปทำการปลูกใหม่ค่ะ แต่ว่าจะปลูกใหม่วันนี้ก็แบบ ปลูกให้สวยๆเลย เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าดาวมีไอเดียดีๆอะไรมาบอกกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ดาวก็จะตัดกิ่งกวักมรกตของเราสัก3กิ่งก่อนค่ะ อันนี้ดาวเลือกไว้แล้วนะก็คือกิ่งตรงนี้ เพราะว่าพอเราตัดกิ่งตรงนี้ออกต้นเขาก็จะยังเป็นพุ่มสวยอยู่นะคะ ตัดไปเลย 1 2 3นี่ต้นเขาก็จะยังเป็นพุ่มสวยอยู่เหมือนเดิมค่ะ อันนี้เราก็จะได้มา3กิ่งแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราได้กิ่งกวักมรกตมา3กิ่งแบบนี้ เราจะเอาใบส่วนล่างออก ใบส่วนล่างเนี่ยท่านผู้ชมสามารถที่จะเอาไปทำ ชำได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยอย่าทิ้งนะ เอาไปชำได้ค่ะ ดาวก็จะเก็บไว้นะ ดาวไม่ได้ทิ้ง ดาวจะเก็บไว้ชำ ตัดให้เหลือส่วนบนนะคะ ประมาณนี้ ตัดแบบนี้ค่ะ ส่วนที่เป็นใบตรงนี้ก็จะไม่ทิ้งนะคะ ตัวนี้เราก็จะเอาไปชำต่อค่ะ อันนี้เราก็จะได้ก้านมาแบบนี้นะคะ พอได้มาแบบนี้ ดาวจะใช้หนังยางค่ะมัดส่วน กกเขานะคะ ให้แน่น ก็จะได้ออกมาในรูปแบบนี้นะคะ ส่วนบนนี้นะคะ เราจะใช้สายรัดค่ะ หรือว่าท่านผู้ชมอาจจะใช้เป็นริบบิ้นแดงได้แดงอะไรก็ได้นะคะ รัดได้ค่ะ จะได้สวยๆนะคะ อันนี้ถ้าไม่มีก็ แล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะ เราก็จะได้พุ่มแบบนี้นะคะ ตรงบนจะได้เป็นทรงพุ่มสวยๆแบบนี้ นี่ พอได้แบบนี้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้ ดาวก็จะไปหาแก้วค่ะ แก้วในบ้านมาเลยนะคะ อันนี้เราจะไปปลูกในบ้านสวยๆ แล้วก็ไปหาหินค่ะ เอาหินใส่แก้วนะคะ ประมาณครึ่งแก้วก่อนนะคะ ทีนี้เราก็จะเอากวักมรกตที่เราเตรียมไว้ค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็ ใส่หินลงไปเพิ่มเติมนะคะ ให้เต็มแก้วเลย ท่านผู้ชมอาจจะแบบว่าได้หินแบบ สวยๆสีสันสวยงามก็แล้วแต่เรานะคะ หาได้แบบไหนก็เอาแบบนั้นแหละ พอได้แบบนี้เรียบร้อยเราก็จะเติมน้ำลงไปนะคะ นี่ ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็ไปหาที่วางในบ้านกันค่ะ หลังจากที่จัดเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็หาที่วางในมุมสวยๆในบ้านเราค่ะ ตรงไหนก็ได้นะคะ ตัวนี้เนี่ย เป็นไม้มงคลด้วยนะคะ กวักมรกตและยังเป็นไม้ที่ช่วยฟอกอากาศด้วยค่ะ สามารถวางไว้ในบ้านได้ทุกมุมทุกพื้นที่นะคะ เป็นไม้ที่อยู่ในร่มได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ สามารถปลูกไว้ในน้ำแบบนี้ได้นานมากๆเลยค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้เนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ ง่ายๆ แล้วก็สวยไม่เหมือนใครด้วยค่ะ ก็ลองเอาไปทำตามกันดู สวัสดีค่ะ